สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาทำงานนอกสถานที่นะครับแล้วก็ รู้สึกเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์นะครับก็เลยดูมันจะเงียบๆนิดนึงนะครับ ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ไลฟ์นะครับแล้วก็ วันนี้ก็มานั่งคุยนะครับแล้วก็ติดตามลูกค้า ที่ดูไลฟ์เสร็จแล้วนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยเอาเทคนิคนี้มาแบ่งปันกันนะครับว่า ใครนะครับที่ส่งนะครับสวัสดีครับ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเช็คสัญญาณเสียงนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้นัดล่วงหน้านะครับแต่ว่านะครับมาไลฟ์บอกเทคนิคกันแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่เราส่ง ลิงก์ไลฟ์สอนงานให้ดูแล้วเนี่ยลูกค้าเงียบไปนะครับวิธีติดตามที่ผมใช้กับ ตัวเองเนี่ยนะครับว่าเราจะติดตามลูกค้าที่เงียบไปยังไงนะครับนะครับสวัสดีครับคุณสุริศเข้ามานะครับคุณเสกเข้ามาคุณ ตีนะครับเข้ามานะครับโอ้อายุ14กรุงปารีสเลยเหรอครับ นะครับ เราโกอินเตอร์นะครับเนี่ยมีคนที่อยู่ต่างประเทศด้วย ที่ปารีสตอนนี้กี่โมงครับที่ประเทศไทยตอนนี้ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งนะฮะ พอดีวันนี้มานั่งทำงานนะครับนอกสถานที่ก็เลย คาเฟ่เงียบๆนะครับก็เลยถือโอกาสไลฟ์นะครับ เทคนิคที่ใช้ในการติดตามลูกค้าหลังจากที่ดูไลฟ์เสร็จแล้วเขาเงียบเนี่ยเราจะติดตามยังไงนะครับอันนี้ ที่ผมทำนะตอนนี้มืดอยู่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับ ที่ประเทศไทยตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งนะครับบ่ายสามครึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณเจนโอ้คุณเจนนี่เข้ามาตลอดเลยนะเป็นยังไงบ้าง ad เริ่มวิ่งแล้วใช่ไหมคุณเจน ad เริ่มวิ่งดีแล้วใช่ไหมครับ ถือว่า feedback ค่อนข้างดีนะ นะครับถือว่า feedback ค่อนข้างดีเดี๋ยว ad มันก็จะค่า ad มันก็จะค่อยๆถูกลงเรื่อยๆนะครับตามที่บอกเลยพี่โยทำไงให้ ad ถูก <laughs> คือทำให้ลูกค้าทักเยอะๆ ad ถูกเลย <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ นะครับก็วันนี้มาไลฟ์สั้นๆนะครับพรุ่งนี้เช้า 9 โมงนะครับผมจะไลฟ์สอนในเรื่องของ เนื้องานอะไรเนื้องานอะไรที่คุณจะต้องทำ 20% เพื่อให้มันมีมูลค่า 80% ผมเล่าไปแล้วนะครับ พี่โยทำไงให้ ad ถูกครับทำให้ลูกค้าทักเยอะๆครับ <laughs> ทำให้ลูกค้าทักเยอะๆคือ ad ถูกเนี่ยบางที เรามองแค่ว่ามันเป็นเรื่องของ อะไรอ่ะ จริงๆมันเกี่ยวกับคอนเทนต์คืออันดับหนึ่งนะครับไม่ว่า ad จะแพงหรือจะถูกเนี่ยคอนเทนต์ก็คือคลิปวิดีโอของเรานั่นแหละนะครับก็คือคลิปวิดีโอของเราเวลาที่ยิงไปว่า คอนเทนต์ของเราดูน่าสนใจไหมวิธีการเปิดหัวเรื่องของวิดีโอของเราน่าสนใจไหมอย่างที่ผมบอกนะฮะอย่างที่ผมบอกเพราะว่าสมมุติว่าบางคนเนี่ยทำ ad โฆษณาแต่ว่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำแอปสร้างรายได้เป็นพิเศษโอ้ไม่มีใครฟังคุณแล้ว นะครับ3 นาที3 วินาทีแรกคุณต้องหาวิธีหยุดเขาให้ได้นะครับสิ่งที่ทำก็คือ 1 เวลาที่มีคลิปคุณจะต้องทำพาดหัวตัวหนังสือที่มันพาดหัวใครไปดูวิดีโอของผมก็ได้นะครับคุณจะต้องมีเรื่องพาดหัวว่าคลิปตัวนั้นมันชื่ออะไรนะครับหรือว่ามาพาดกลางหน้าวิดีโอเลยอ่ะอย่างของผมใช่ไหม เคล็ดลับทำเงิน6หลักใน4เดือนเนี่ยนึกภาพไหม ทำ6หลักใน4เดือนเนี่ยไม่ต้องมีเคล็ดลับละนะครับหรือว่าทำ100,000ใน6ใน4เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างน้องน้ำหวานปุ๊บทำ50,000ใน14วันเนี่ย คุณพาดหัวก่อน นะครับแล้วก็พอตัวคลิปวิดีโอพาดหัวเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ตอนที่ขึ้นต้นเนี่ยคุณอย่าไปอารัมภบทนะ คุณก็จั่วหัวนั่นแหละนะครับจั่วหัวปุ๊บ เคล็ดลับทำรายได้จาก droprich 50,000ใน14วันนี่3วินาทีแรกคนเขาจะหยุดดูคุณนะครับถ้า3วินาทีเนี้ย คุณพูดออกมาเสร็จแล้วคุณยังไม่เข้าเรื่องสักทีหรือยังไม่ตรงเนื้อหาที่ เขาอยากจะฟังเขาก็ปิดเขี่ยผ่านนึกภาพไหมแค่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ค่าแอปถูกนะครับ ฝึกทำวิดีโอคอนเทนต์เยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกพูดพาดหัวเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อกี้ฝึกพูดอย่าไปเยินเยอะอย่าไปอารัมภบทเยอะนะครับไม่ต้องไปสวัสดีนะครับ ใส่เลยนะครับเทคนิค 50,000 เทคนิคทำเงิน 50,000 ใน14วันอันนี้สมมุติของน้ำหวานนะครับอย่างของผมก็ปุ๊บเคล็ดลับทำเงินหลักแสนใน4เดือน อะไรอย่างเงี้ยที่ผมพาดหัวมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆอาจจะไม่ค่อยแรงมากแล้วก็มีก่อนหน้านี้มามีตัวคอนเทนต์ที่แรงของผมก็คือว่า ทำเงิน 20,000 ใน1สัปดาห์เนี่ย เคล็ดลับทำเงิน 20,000 ใน1สัปดาห์นี่คือพาดหัวนะครับแล้วก็เวลาที่เราพูดอะไรนี้สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับทำเงิน 20,000 ใน1สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จั่วหัวแบบนี้ก่อนคุณค่อยมาเล่าว่าคุณทำอะไรยังไงมาบ้างนะครับ โอ้โหอ่านไม่ทันเลยนะเดี๋ยวนะเอาให้ชะงักทำยังไงก็ลองกับตัวเองเลื่อนผ่านแล้วหยุดหรือเปล่า <laughs> ส่วนใหญ่จะเข้าข้างตัวเองนะว่าหยุด ประเด็นคือใช่ครับคือตัวพาดหัวหนังสือมันเด่นไหมมันสะดุดตาไหมเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดมีแค่วิดีโอล้นๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่น่าสนใจใช่ไหมครับอย่างน้อยมันก็ต้องมีอะไรขึ้นมาสักอย่างนะครับ สวัสดีครับเจ๊นันแวะมาทักทายใช่ครับวันนี้เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ดูเงียบๆเหงาๆวันนี้มาทำงานนอกสถานที่ก็เลยแอบไลฟ์หน่อยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะมาสอนเรื่อง เนื้องาน 20% ที่ให้มูลค่า 80% นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ นึกอยากจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องนี้ก่อนก็คือว่าเทคนิคในการติดตามลูกค้าหลังจากที่ส่งไลฟ์ส่งสอนงานแล้วเนี่ยดูเงียบไปเนี่ยนะครับวิธีทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ อ๋อคลิปที่พี่โยช่วยเลือกปังมากนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วมันมีแววผมบอกแล้วว่ามันมีแววนะครับอ่ะโอเคที่เหลือไปฝึกเขียนพาดหัวขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะครับคุณเจนนะน้องเจนนะเพราะว่าพี่จำไม่ได้ว่าวิดีโอตัวนั้นมีพาดหัวหรือเปล่านะครับไปฝึกพิมพ์ตัวหนังสือพาดหัวคลิปวิดีโอนะครับมันจะได้หยุดคนได้ด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอฟังเพราะว่าธรรมชาติของคนเนี่ยนะครับ มันจะสะดุดที่ตัวเลขมันจะสะดุดคำว่าเคล็ดลับมันจะเห็นไหมคลิปน้องน้ำหวานน่ะผมใช้คำว่าพาดหัวว่าล้วงเคล็ดลับ 50,000 ใน 14 วันเนี่ยเห็นไหมคุณเอาไปพาดหัวได้เลยปุ๊บล้วงเคล็ดลับ 50,000 ใน 14 วัน2บรรทัดจบอย่าทำบรรทัดเดียวทำบรรทัดเดียวไม่เด่นนะครับต้องทำ2บรรทัดบรรทัดหนึ่งเป็นตัวเล็กบรรทัดหนึ่งเป็นตัวใหญ่นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเน้นอะไรเหมือนพระเอกอะเวลาที่พระเอกจะดูหล่อก็ต่อเมื่อมีคนขี้เหร่ขี้เหร่มายืนประกบนึกภาพไหมมีตัวพระรองมายืนประกบมันถึงจะไอ้นี่หลักการทำกราฟิกตัวหนังสือเหมือนกันนะครับลองเอาไปทำดูนะครับ พี่โยทำไงให้ ad ดูถูกนั่นแหละครับลองดูนะก็หลักๆไปปรับเรื่องคอนเทนต์นะครับหลักๆไปปรับเรื่องคอนเทนต์ พี่โยเท่ <laughs> ทำไมปกติเห็นแต่พี่ใส่สูทใส่วันนี้หนาวนะครับที่101หนาวเมื่อเช้าตื่นมา ไม่รู้ลมอะไรมานะครับไม่รู้ลมอะไรมาก็แบบหนาวมากเมื่อเช้าแทบไม่อยากลุกเลยนะครับ ปกติผมจะหยุดไลฟ์วันอาทิตย์กับวันจันทร์เนาะเพราะว่าจะได้พักสมองด้วยเพราะว่าเนื้อหาที่ผมไลฟ์เนี่ย มันจะต้องเขียนสคริปต์มันจะต้อง อะไรพวกนี้เยอะนะครับผมไม่ค่อยถนัดมาคุยสเพเหระเนาะถึงว่าเฮียหายไปใช่ใช่ขอพักสมองหน่อยเจ๊ขอพักสมองหน่อยนะครับมานะครับเดี๋ยวบอกเคล็ดลับแล้วกันในเรื่องของเวลาที่คุณส่งลิงก์สอนงานเนาะนะครับส่งลิงก์สอนงานไปแล้วลูกค้าเงียบนะครับ เจ๊นันก็เคยให้เคล็ดลับไปแล้วนะครับก็คือ มันมีอยู่2วิธีเนาะ วิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขาเงียบอ่านแล้วเงียบเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะยุ่งนะครับหรือเขาดูสอนงานแล้วเขาไม่เข้าใจ หรือดูสอนงานแล้วยังแบบเหมือนกับดูแบบผ่านๆนึกภาพปะไม่ได้จับรายละเอียดอะไรแล้วก็มาบอกว่าดูจบแล้วครับทำไงต่ออ่ะถ้าบอกว่าดูจบแล้วครับทำไงต่อนี่แปลว่าเขายังมีใจอยู่นะ แต่ถ้าไอ้ประเภทที่แบบ ดูจบแล้วหายไปชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยัง ไม่ทักไม่ตอบไม่โน่นไม่นั่นไม่นี่เนี่ย ไอ้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคนประเภทที่ไม่ตอบอะไรเลยเนี่ย ผมจะติดตามเขาด้วยวิธีการเอาผลลัพธ์ นะครับเอาผลลัพธ์ของตัวเองหรือของสมาชิกในกลุ่ม ส่งไปพร้อมกับสตอรี่เล็กๆ 4-5 บรรทัด นะครับ4-5 บรรทัดอย่างเช่นปุ๊บน้องน้ำหวานสาวโรงงานนะครับไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนนะครับแต่พอตั้งใจจริง 14 วันทำยอดได้ 50,000 เนี่ยเขียนปุ๊บแล้วก็ส่งตัวที่เป็นตัวแคปรูปภาพหลักฐานส่งไปให้เขาดูนะครับอาจจะส่งไปวันละอัน ก็ได้นะครับอาจจะส่งไปวันละอันก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการติดตามนะครับหรือว่าถ้าเกิดของเรามียอดนะครับเราก็โอ้โหวันนี้ตื่นมาเด้งแล้วยอดเด้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บคุณก็ใส่ไปเลยนะครับยอด800 1,000 2,000อะไรของคุณคุณก็ใส่เข้าไป อันนี้คือวิธีการติดตามของคนประเภทที่เงียบ นะครับเงียบแต่ว่า วิธีการติดตามคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าดูจบแล้วครับทำไงต่อแปลว่าเขายังมีใจแต่เขาแค่ไม่เคยดูไลฟ์สอนงานแบบนี้เขาจับประเด็นไม่ได้สรุปเนื้อหาไม่ได้วิธีการที่ผมทำก็คือผมโทรคุย นะครับผมโทรคุยเป็นยังไงบ้างสมมติว่าคุณลี่แล้วนะเป็นไงบ้างครับคุณลี่ดูไลฟ์สอนงานแล้วเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าก็พอเข้าใจบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับพอรู้วิธีการว่า วิธีรายรับวิธีรับกำไรไหมครับว่าของเรามีกำไรแบบไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย บางคนปุ๊บพอเราเริ่มลงรายละเอียดเขาก็จะก็ดูแบบผ่านๆนะครับแต่ว่า บางก็พอเข้าใจว่าจริงๆเราจะต้องสั่งสินค้ามาเพื่อทดลองขายใช่ไหมผมบอกโอ้ เราก็จะบอกอ๋อไม่ใช่เลย สินค้าของเราจริงๆมันไม่ได้เอามาเพื่อแบบเปิดบิลมาเพื่อทดลองขายนะครับของเรามีหน้าที่แค่โปรโมทแอปพลิเคชันนะครับเราก็เล่าไปว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่คือจะติดเรื่อง กลัวการขายคุณรีบเคลียร์ให้เขาสบายใจเลยว่าเอ้ยของเราไม่ได้มาเป็นเหมือนตัวแทนจำหน่ายที่แบบพี่จะต้องซื้อสินค้ามาสต็อกแล้วก็ไปไลฟ์ขายของไปโน่นไปนั่นนี่ไม่ใช่นะครับคุณเคลียร์รีบเคลียร์ให้เขาสบายใจก่อนเพราะคนคือผมจะบอกให้นะครับว่า ปัญหา80%นะที่ยังไม่ทำ ไม่ใช่ระบบไม่ดีนะครับไม่ใช่ระบบไม่ดีแต่เพราะเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ นะครับเพราะเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้อันดับแรกเนี่ยคุณต้องจับประเด็นก่อนทำไมเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ปุ๊บเขาขายไม่เป็น เขายังขายไม่เก่งไม่เคยรู้เรื่องออนไลน์มาเลยเนี่ยคุณต้องรีบเคลียร์ประโยคพวกนี้ให้เขาก่อนเราไม่ได้เน้นการขาย นะครับแล้วสินค้าที่เอาไปไม่ใช่เอาไปเพื่อสต็อกนะครับเอาไปเพื่อที่จะให้คุณทดลองใช้แล้วเกิดผลลัพธ์จริง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะประมาณนั้นคือคุณต้องจับเทคนิคของเขาก่อนให้ได้ก่อนว่าสัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยเกลียดการขายทำไมเกลียดการขายครับเพราะเขากลัวการถูกปฏิเสธไง นะครับเพราะเขากลัวการถูกปฏิเสธแต่นะครับถ้าเกิดเขาเคลียร์เรื่องการถูกปฏิเสธได้ปุ๊บเขาจะเริ่มมั่นใจในการขายของเขาเองนะเพราะฉะนั้นนั่นคือจิตวิทยาแบบเป็นทอดๆนะเนาะ จริงๆอ่ะคนไม่ได้เกลียดการขายหรอกนะครับแต่เขากลัวถูกปฏิเสธว่าคุยอย่างไงเขาถึงจะซื้อแต่พอปฏิเสธนั่นไงไม่เหมาะกับฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกคุยบ่อยๆเนาะนะครับสวัสดีครับหลายๆคนที่เข้ามานะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ100 กว่าคนเลยนะครับ สวัสดีครับคุณไลนะครับ ทำงานชิลมาก <laughs> น้องบาท <laughs> บึงกาฬ13 องศาหนาวมากโอ้โหใช่ใช่ใช่เมื่อเช้าผมลืมเช็คนะว่ากี่องศาแต่หนาวครับหนาว8 โมงยังหนาวอยู่เลยนะครับกว่าจะได้อาบน้ำโอ้ปาเข้าไป10 โมงอะเมื่อเช้าอะนึกภาพไหมมันหนาว นะครับอากาศอยู่ดีก็เย็นวูบมาเลยนะครับ นะครับเจนันกลับถึงสมุทรปราการหรือยังครับเจนันอยู่ตรงถึงตรงไหนแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างของทริปลองอ้นสนุกไหมนะครับสวัสดีครับคุณ พิมพ์ โอ้ไม่ได้อาจจะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษมันก็จะอ่านได้หลายๆแนวนะคุณวิวนะครับสวัสดีครับ น้องจีเข้ามาแล้วจีหรือเปล่าน้องจีรพานะครับน้องจีวันนี้ว่างใช่ไหมมาดูได้เนี่ยใช่ไหมฮะ โอเคนะครับคุณม่อนนะครับหลายๆคนใครติดประเด็นเรื่องอะไรลองพิมพ์คำถามไว้ได้นะครับก็อย่างนี้นะครับอย่างนี้ หลายๆคนที่ทักมาหลังบ้านเนาะแล้วก็ทักมาประมาณแบบว่า พี่คะช่วยเทรนให้หน่อยหนูยังทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยคุณโฟกัสมาก่อนว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรนะครับคุณไม่รู้เรื่องอะไรถ้าแบบยังทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะยังไม่เคยดูไลฟ์สอนงานหรือเปล่า นะครับ คุณตี้นะครับคุณตี้สวัสดีครับพี่ตามมาจากเนื้อหาใน YouTube ดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็อยากจะให้ไปติดตามในช่อง YouTube กันเพราะว่าเวลาที่ผมจัดเรียงข้อมูลเนี่ยมัน คุณจะค้นหาไลฟ์ต่างๆได้ง่ายนะครับก็ถ้าคุณอยากจะดูแบบสั้นๆคุณก็ไปกดตรงคำว่า playlist นะครับผมทำคลิปสั้นๆ5 นาที 10 นาทีเนี่ยไว้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมี playlist ที่ชื่อ BO เรียนรู้ที่นี่นะครับplaylist นี้ผมจะบรรจุเฉพาะเรื่องการไลฟ์เทคนิคแบบขั้นสูงเรียกว่าเทคนิคขั้นสูงนะครับแล้วมันยังจะมีสูงกว่านี้อีกนะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะถ้าเกิดบางคนแบบไม่ท้อก่อนว่าโอ้โหเฮียโยใช้ศัพท์อะไรเยอะแยะแบบ ฟังไม่เข้าใจฟังงงคุณอย่าเพิ่งงงตอนนี้ครับผมยังไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะครับฝึกไว้นะครับฝึกไว้มันเป็นภาษาการตลาดเนาะก็ มันจะช่วยได้2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือคุณจะได้เข้าใจว่าเวลาที่คนอื่นเขาคุยในภาษา marketing การตลาดออนไลน์ content marketing โน่นนั่นนี่ที่มันเป็นศัพท์เนี่ย เขาสื่อสารอะไรกันและเขาเล่าเรื่องอะไรคุณก็ฝึกดูจากของผมไปแล้วกันตอนนี้ผมยังใช้คือถ้าพูดไปในบางทีผมยังติดอยู่แปลว่าผมไปยังกำลังแปลจากศัพท์ที่ผมคุ้นปากมาเป็นแบบพื้นฐานให้เราเข้าใจ ลองฝึกฟังไว้นะครับ นะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแป๊บเดียวครับแล้วก็มาบอกว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์กันเรื่อง จะมาไลฟ์กันเรื่อง 20 เนื้องานเนี่ยนะครับเนื้องานมันจะมีเนื้องานที่ทำให้คุณยุ่งนะครับบางคนแบ่งเนื้องานออกไม่เป็นนะครับ บางคนเนี่ยทำงานไปเนื้องาน 20% เอ้ย 80% เลยแต่มีมูลค่าของเนื้องานจริงๆอ่ะ ให้คุณค่าแค่ประมาณ 20% แต่พรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำออนไลน์มันมีวิธีการที่คุณทำเนื้องานแค่ 20% แต่มันให้มูลค่าถึง 80% คุณจะต้องทำอะไรบ้างควรไปโฟกัสเรื่องอะไรบ้างนะครับเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาสอนพรุ่งนี้นะครับยังไม่ได้เขียนสคริปต์เลยนะก็มีแค่คอนเทนต์มีแค่พาดหัว นะครับก็เดี๋ยวด้นงัดออกมาเย็นนี้แหละนะครับ นะครับ คุณสุสกลนครคุณสุขยันเรียนมากนะเมื่อตอนกลางวันผมก็ไปแอบ ส่องช่องแม่เปิ้ลนะครับ แม่เปิ้ลแล้วก็เห็นคุณสุนะขยันเรียนมากเลยนะครับ อยากรู้รอพรุ่งนี้ 9 โมงนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ฟังตอนนี้เดี๋ยวเย็นนี้ขอไปเขียนสคริปต์ก่อนว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ผมทำอยู่นี่แหละนะครับแต่ว่าเอามาเรียบเรียงให้มันฟังแล้วเข้าใจง่ายเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนอ่ะโอเคนะก็นั่นแหละครับวันนี้มาแบ่งปันแป๊บเดียวนะครับมาแบ่งปันแป๊บเดียวว่าวิธีติดตามลูกค้านะครับวิธีติดตาม partner หลังจากที่เราส่งคลิปดูให้ดูแล้วเนี่ยเขาเงียบไปนะครับเราจะทำยังไงนะครับก็จะมีประเภทที่แบบว่าเงียบไปเลย นะครับเงียบไปเลยกับประเภทที่แบบว่าดูจบแล้วแต่ไม่เข้าใจนะครับประเภทที่เงียบไปเลยเนี่ยผมจะส่งในตัวของเรื่องรายได้แล้วก็ story คร่าวๆของคนคนนั้นอย่างเช่นผมส่งรายได้ของน้องน้ำหวานไปผมส่งรายได้ของแม่นันไปผมก็จะเล่าเรื่องพวกนี้นะครับให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับเวลาที่ส่งคุณอย่าไปส่งเยอะอย่าไปส่งของน้องกีตาร์น้องทิพย์น้องนิกกี้ที่แบบรายได้เป็นหมื่นๆอะไรเงี้ยคุณส่ง rate แค่800 2,000 3,000 แค่นี้พอนะครับอย่าส่งไปมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตกใจว่าเอ้ยพวกนี้เป็นแชร์ลูกโซ่เป็นขายตรงเป็นอะไรพวกนั้นหรือเปล่าทำไมมีรายได้เยอะจังอะไรเงี้ยให้คุณกำหนด rate พื้นฐานก่อนเพราะว่าคุณเชื่อไหมว่าบางคนที่ทักเข้ามาเนี่ย แค่มีรายได้เพิ่มจากออนไลน์เดือนละประมาณ10,000เขาก็พอใจแล้วนะบางคนเราลองถามดูเนี่ยครับ สักเดือนละ 5,000 ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมคือบางคนเขาจะคิดแค่นั้นนะครับแต่เราค่อยๆใส่เข้าไปนะครับค่อยๆค่อยๆทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยที่เนี่ยกำไรมันค่อนข้างสูงนะครับจริงๆคุณสามารถตั้งเป้าได้เลยอ่ะเดือนละ 20,000 30,000 นะครับเพราะว่าอย่าง rate ที่บริษัทตั้งให้ก็คือปุ๊บยังไม่กล้าการันตีเยอะก็เอา rate ประมาณหลักหมื่นถึง 30,000 ประมาณนี้ควบคู่กับงานประจำมันก็คุ้มแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณส่งตัวอย่างรายได้ให้กับเขาดูเนี่ยนะครับก็ส่ง rate ประมาณนี้แหละ800 600 2,400 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนส่งอ่ะคือคุณเก็บ story ของแต่ละคนอย่าส่งเยอะครับส่งสักประมาณ2คน3คนพอนะครับอาจจะส่งครั้งละ2คน อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดส่งเพื่อเปิดใจในการคุยครั้งแรกสมมุติว่าเขายังลังเลว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ต้องห่วงครับของเรามีระบบสอนนะครับมีระบบสอนนะครับแล้วก็มีระบบช่วยขายนะครับคุณไม่ต้องไป กังวลว่าจะขายเก่งไม่เก่งเพราะว่าระบบช่วยขายเนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับยังขายไม่เป็นยังขายไม่เก่งก็ทำได้ปุ๊บแล้วก็ส่งเนี่ย น้องน้ำหวานทำมา14วันได้รายได้เท่านี้นะครับถือว่าพีคมากนะครับปกติแต่ละคนรายได้ก็เข้ามาประมาณนี้ก็เอาให้ดูนะฮะว่าก็จะมีกำไร 2,400 1,200 600 800 อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ส่งประมาณนี้ให้เขาดูคุณต้องเอามาเซฟไว้ในเครื่องพร้อมที่จะส่งตลอด นะครับแต่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาดูจบแล้วเงียบไปเนี่ยปั๊บตอนนี้ก็เริ่มติดตามเป็นรายวันแล้วนะครับติดตามเป็นรายวันติดตามเป็นรายวันคุณก็อาจจะส่ง เช้าเย็นก็ได้นะครับเอาจนเขาบล็อกคุณนะครับถ้าเกิดเขาไม่สนใจเขาจะบล็อกคุณเองแต่ถ้าเกิดใดตราบใดที่เขายังไม่บล็อกแปลว่าเขารอ รับข้อมูลจากคุณอยู่ให้คิดแบบนี้พอนะครับ คือวิธีการของผมเนาะถ้าเกิดเขาเงียบไปเนี่ยผมจะไม่ได้ส่งไลน์ให้ดูเพราะว่า เขาอาจจะยังไม่ get นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอะไรครับใส่เหยื่อล่อนะครับเหยื่อล่อก็คือตัวนี้แหละนะครับตัวที่เป็นรายได้นี่แหละนะครับเขาทักเข้ามาเพื่อที่เขาอยากจะมีรายได้จากออนไลน์แต่ที่เหลือคือแค่เขายังไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขาจะทำได้มีหลายคนที่บอกว่าเนี่ยค่ะก็เห็นมาเยอะนะคะเห็นมาบ่อยเห็นบ่อยมากเลยแต่ว่ายังไม่กล้าทักเพราะไม่มั่นใจว่าจะทำได้บางคนเขาก็พูดมาอย่างนี้เลยตรงๆนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการคือเราก็ให้ข้อมูลกับเขาไปนะครับเพื่อที่จะค่อยๆปลดล็อกตรงนั้นเราก็เอารายได้ของคนที่แบบ เป็นแม่บ้านบ้างเป็นรปภ.บ้าง ขับ รถส่งสินค้าบ้างโน่นนั่นนี่เอาอะไรที่แบบเขาทำยากๆเขายังทำได้แบบนั้นมาส่งให้เขาดูเพื่อให้เขาค่อยๆปลดล็อกกับตัวเองนะครับอันนั้นคือกลุ่มแรกส่วนกลุ่มที่2ก็คือ ประเภทที่แบบว่าดูจบแล้วก็คือตอบว่าดูจบแล้วครับ แต่ยังดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ คือนะครับเขาบอกว่ามันยังไม่รู้เรื่องแปลว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีใจนึกภาพไหมเขาก็ยังมีใจมาบอกเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะยกหูโทรหา นะครับผมจะยกหูโทรหาแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับพี่ดูแล้วเป็นยังไงติดตรงไหนบ้างนะครับ ติดตรงไหนบ้างก็เขาก็จะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับดูผ่านๆแล้วก็ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเราก็เราบอกอ๋อ พี่อาจจะเข้าใจถูกได้แค่ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยงั้นผมสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับพี่มันเป็นอย่างนี้คุณก็เล่าไปนะครับเล่าไปว่าสรุปให้ฟังเป็นยังไงนะครับเข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์ไหมครับว่าเรามีรายได้รับกำไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดตรงนี้เขาก็ยังตอบไม่ได้แปลว่าเขาดูแล้วเขาไม่รู้เรื่องจริงนึกภาพไหมเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าไหนๆเราเสียค่าโฆษณายิงแล้วก็ดึงเขามาแล้วเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ตรงนี้ให้คุ้มที่สุดก็คือเอาตามจนสุดนะครับ นะครับก็อธิบายรายละเอียดไปนะครับแล้วก็อ่ะเช่นเดิมครับเราก็ส่งตัวอย่างนะครับแต่ว่าเขาจะคุยกับเรานะแล้วก็ส่งตัวอย่างว่าปึ๊บปึ๊บ ของเราก็เหมือนแอป Shopee และ Lazada นั่นแหละครับแต่ว่าของเรารวบรวมสินค้าสุขภาพและความงามนะครับแล้วก็ตึ๊ดๆๆไปบาบาบาไปนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ติดเรื่องอะไรครับ ถ้าสมมุติว่าเขายังติดคือคุณอย่าเพิ่งไปส่งให้เขาดูอีกรอบ หาคลิปสั้นๆหาคลิปรีวิวไปให้เขาดูก็ได้อย่างเช่นบทสัมภาษณ์ของ ใครของแม่บ้าน ของน้องน้ำหวานหรือของใครหลายๆคนส่งเป็นคลิปสั้นๆไม่เกิน5นาที10นาทีส่งให้เขาดูนะครับให้เขาฝึกดูก่อนให้เขาใจเย็นๆก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่อยากจะตั้งคำถามว่า แล้วตกลงมันทำยังไงวะแล้วตกลงมันทำยังไงวะคือดูไปก็ไม่มีคำตอบสักทีแล้วตกลงมันทำยังไงวะ เขาก็เลยดูแล้วไม่เข้าใจสักทีนะครับอันนั้นคือที่มานะครับว่าทำไมเขาดูแล้วไม่เข้าใจเพราะว่า ในใจเขาคิดแค่เรื่องเดียวว่าทำยังไงวะทำยังไงวะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่บอสหรือคุณต่ายอธิบายไปมันก็จะแบบกว้างๆใช่ไหมครับกว่าที่จะมาโฟกัสว่าเอ้ยวิธีทำ เขาก็เลยจับประเด็นไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการของคุณคือปุ๊บอ่ะหาคลิปสั้นๆนะครับไปดูในช่อง YouTube ผมก็ได้หรือไปเอาจากของเพื่อนๆที่แชร์กันมาเนี่ยนะครับเอามาแชร์แล้วก็ส่งให้เขานั่นคือวิธีการนะครับก็คือเอาคลิปสั้นๆส่งรีวิวให้เขาดูว่าคนนี้พูดเปิดใจว่าเนี่ยแรกๆก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้หรอกค่ะแต่ว่าพอเริ่มทำแบบนี้มันมีรายได้ก็เลยแบบเมื่อมั่นใจมันก็จะเริ่มเปิดใจเขานะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไปดูไลฟ์สอนงานของเขาเองนะครับจะดูย้อนหลังของเขาเองว่าปึ๊บปึ๊บ พี่เนี่ยผมกำลังดูตัวนี้อยู่นะก็จะเริ่มมาแล้วนึกภาพไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี2กลุ่มนะกลุ่มที่เงียบไปเลยส่งเป็น story และไลน์ได้นะครับส่งติดตามไปให้เขาดูอาจจะวันละรอบหรือวันละ2รอบก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนคนที่ทักกลับมาแล้วบอกว่า ยังไม่เข้าใจนะครับรีบโทรชาร์จรีบโทรคุยนะครับอย่าให้นานนะครับโทรคุยแล้วสรุปให้ฟังนะครับเล่าเรื่องให้ฟังหลังจากนั้นก็ไปเอา รีวิวที่เป็นวิดีโอนะครับ มาส่งเพื่อจะเปิดใจเขาก่อนทำให้สมาธิเขานิ่งๆก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับทริคสั้นๆวันนี้มาบอกกันนะครับทริคสั้นๆมาบอกกันวันนี้เนาะก็แชร์เก็บไว้ก็ได้นะครับหรือจะส่งให้แชร์เก็บไว้ให้กับลูกทีมคุณก็ได้นะครับ สวัสดีครับคุณเพนนะครับ สวัสดีครับคุณบังออนคุณบังออนนี่ขอบคุณมากนะครับแชร์เกือบทุกไลฟ์เลยนะ แชร์เกือบทุกไลฟ์เลยขอบคุณมากๆนะครับก็แชร์ไว้เพื่อที่จะให้ลูกทีมคุณนั่นแหละครับเพราะว่าจะได้ เขาเรียกอะไรจะได้เอาไว้เป็นเทคนิคด้วยหรือว่าบางทีเนี่ยนะครับ คุณเชื่อไหมว่าไลฟ์การสอนแบบนี้บางคนเนี่ยเอาไปเพื่อปิดการขายกับลูกค้าคุณก็มีนะครับ นะ โอเคมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะ9 โมงนะครับ พรุ่งนี้เจอกันเนาะ9 โมง สวัสดีครับคุณสายจากสมุทรสาครค่ะพม่าอ๋อคุณสายพม่าใช่ไหมครับ โอเคเก่งมากๆเลยนะครับฟังไทยได้ชัดเลยนะครับ วันก่อนก็มี สมาชิกน้องพม่าคนหนึ่งนะครับแชทเข้ามาคุยคือน้องเขาพิมพ์อันนี้ไม่ได้ก็คุยพูดคุยกัน ก็ได้แชร์ไปที่อื่นทำไมลูกทีมเปิดดูไม่ได้ จริงๆไลฟ์ผมเป็นไลฟ์สาธารณะนะ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ ลอง ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์เฉพาะกลุ่มไม่ได้เฉพาะ friend นะครับ ไลฟ์เปิดแบบสาธารณะ มันไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจระบบของ Facebook เหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับสั้นๆวันนี้มาแค่นี้แหละนะครับมาแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน 9 โมงนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนหน้าเฟซให้อีกทีนึงว่าพรุ่งนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรเนาะนะครับก็จบไลฟ์นี้แล้วก็ผมก็จะ เขียนสคริปต์และว่าเนื้อหาที่จะสอนพรุ่งนี้จะเรียบเรียงยังไงบ้างนะครับพวกเราจะได้เอาไปปรับใช้เนาะตอนนี้ประเด็นคือ พอผมทำสคริปต์ตัวนั้นออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นตารางงานของคุณเลยนะเป็นตารางงานของคุณเลยนะว่า20% เนี่ยฉันจะต้องทำอะไรบ้างนึกภาพไหมตัวที่มันเป็นแบบคอนเทนต์ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบโพสต์สเพเหระไม่ใช่แบบอยู่ดีๆนึกจะ โพสต์เมื่อไหร่ก็ค่อยมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาไว้เป็นตารางงานของตัวเองเลยสำหรับคนที่ทำออนไลน์นะครับตื่นเช้ามาจะต้องอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหลายๆเทคนิคมาแบ่งปันให้แล้วกันทั้งที่ผมนะครับทำเองแล้วก็ทั้งที่ ไปศึกษาจากคนอื่นมานะครับว่ากลุ่มที่เขาเป็น เจนจับในสายตัวแทนสายแม่ค้านี่เขาทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันให้ อยากได้ครับอยากได้โอเคนะครับมาขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะใครติดประเด็นเรื่องอะไรนะครับก็ พิมพ์ไว้ใต้นี้นะครับจะเข้าไปดูให้หรือใครอยากจะให้สอนเรื่องอะไรนะครับก็ เขาเรียกอะไร ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ นี่เห็นไหมก็มีแอบ tie-in ทุกครั้งที่มีการไลฟ์ <laughs> ไม่รู้ Facebook มันจะบล็อกเพราะไอ้นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะโอเคนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ 9 โมงนะเจอกันเดี๋ยวผมจะพาด โพสต์ไว้หน้าเฟซให้อีกทีนึง นะครับบ๊ายบายเจอกันทุกคนครับพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ